ตรงนี้ ตรงจุดที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นทางเข้าเซเว่นด้านหลังนะครับ เพราะตรงนี้ ถ้านั่งกินกาแฟอยู่ตรงกระจกที่ว่าแพ็คน้ำนี่ แล้วก็มองออกมานะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวโขง แล้วก็จะเห็นเป็นต้นซำสา คือต้นจามจุรีนะครับ จะเห็นวิวโขงทางฝั่งลาว เพราะถ้าเกิดขี่รถมาจอดก็คือจอดอยู่ริมโขงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงทางนี้ได้ มาได้ตลอดเวลานะครับ กลางคืนก็เปิดเข้ามาได้อยู่ เพราะอันนี้จะเป็นหลังโรงแรมฟอร์จูนนะครับ โรงแรมที่ติดริมโขง น่าสิติดริมโขงที่สุดอยู่ แต่ว่ายังมีติดมากกว่านี้อยู่ ถ้าเกิดเข้าไปทางในเมืองเนี่ย เพราะทางนครพนมนี่จะมีห้องพักเยอะ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดิน ทางเดินแล้วก็จุดเช็คอินชมวิวเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สามารถเดินมาได้เรื่อยๆ แล้วก็ทางขึ้นทางลงก็จะเป็นทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงไปริมโขง ตอนขึ้นมาที่ว่าจอดรถก็ขึ้นมาทางนี้ได้ แล้วจะเป็น ถ้าขึ้นมาถ้าเดินตรงไปโน่นก็จะ ถ้าเดินเลียบตามทางนี้ไปนะครับ พอเลาะซอกแซกเข้าไปนี่ก็จะเดินไปประมาณอีก 1 กิโลเมตร ก็จะถึงลานพญานาคนะครับ ก็จุดตรงนี้ตอนเย็นยามมื้อแลงนะครับ ก็จะมีนักปั่นจักรยานหรือว่ารถจักรยานไฟฟ้ามาให้เช่าชั่วโมงละ 50 บาทนะครับ จักรยานไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าจะมาเช่าขี่ชมวิว เพราะตรงข้างล่างก็จะมีร้านขายอาหาร ร้านเช่าจักรยาน ร้านกาแฟ แล้วก็ของขายต่างๆ นะครับ มีมากมายเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอิหยังเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ แล้วก็สร้างที่เช็คอินต่างๆ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ พอมองลงมาจากโรงแรมก็จะเห็นวิวโขง แล้วก็เห็นข้างล่าง ตรงนู้นนะครับ ตรงซื่อต้นซำสาเนี่ย เขาจะสร้างเป็นชิงช้าสวรรค์ กำลังสร้าง ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วอาจสิเสร็จภายใน 120 วันหรือ 4 เดือนเนี่ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ให้เบิ่งดูวิว ดูโรงแรมที่เหมือนลักษณะ เฮามองเห็นเรือที่ว่ามาจอดเทียบท่าเรือสำราญใหญ่ๆนะครับ นี่คือรอบ 360 องศานะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ แล้วก็เดินลงมา จะเห็นถนนที่ติดริมโขงนี่ นี่จะเป็นถนน ชื่อถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ ถ้าเกิดมานครพนม มาในตัวจังหวัดนครพนม ให้ถามว่าไปถนนสวรรค์ชายโขงไปทางไหน ถ้าขี่ลงมาก็จะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเฮาลงมาถนนสวรรค์ชายโขง ถ้าเฮาเลี้ยวขวา เฮาจะไปสุดตรงพระธาตุศรีโคตรบอง พระธาตุศรีโคตรบูรณ์นะครับ ก็คือสิอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 1 กิโลเมตร ทางนี้จะเป็นอยู่ตรงข้ามพระธาตุศรีโคตรบองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตรงไปขี่เลี้ยวมาทางซ้ายนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ จนสุดนี่ สุดนี่ก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปอีก ก็จะเห็นหลวงปู่มุนี แล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงนั้น แล้วก็หรือจะไปไหว้สักการะบูชา แล้วก็ตรงไปอีกก็จะเห็นลานพญานาค จุดเช็คอินของจังหวัดนครพนมที่ขึ้นชื่อที่ว่าคนมาเคารพบูชาขอพร ขอโชคขอลาภกันต่างๆนะครับ เพราะถ้าเกิดห่างจากลานพญานาคตรงไปอีกประมาณ 300 เมตร ก็จะมี ตม. ท่าขึ้นเรือข้ามไปท่าแขกประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับ ก็ค่าทำหนังสือเดินทางก็ประมาณ 70 ถึง 90 บาท ค่าเรือก็ 60 บาทนะครับ ขึ้นเรือจากไทยไปลาวก็ประมาณ 15 นาทีนะครับ ถึงลาวก็ได้มีค่าใช้จ่ายค่าเหยียบแผ่นดินอีกคนละ 90 บาท หรือ 150 นี่นะครับ จำบ่ได้ แต่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ ก็เอาหนังสือไปยื่นที่ว่าเฮาทำจากไทย แล้วก็ขึ้นไปยื่น แล้วก็จั่งเข้าไปเที่ยวในประเทศเขาได้ เฮ็ดครั้งหนึ่งก็นอนได้ อยู่ได้ 2 คืน 3 วัน 2 คืนนี่นะครับ ตรงตึกขาวๆ นู่นจะเป็น ตม. ของประเทศลาวนะครับ ก็ใช้เวลาข้ามก็ประมาณ 15 นาที แล้วก็มีที่ท่องเที่ยว แล้วก็นั่งรถชมในตัวจังหวัดของคำม่วนหรือว่าท่าแขกนะครับ แล้วก็มีท่าฝรั่ง แล้วก็มีถ้ำนก ถ้ำผานางแอ่นนี่นะครับ ก็สิมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ถ้าพูดจากในตัวจังหวัดนครพนมจนข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ว่าโล่ง ถ้าบางครั้งก็สิมีคนเต็ม มีกิจกรรมการแสดงอิหยังต่างๆ หรือว่ามาปั่นจักรยาน หรือว่ามาวิ่งนะครับ มีมากมาย ต่อไปก็คงจะคึกคัก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้สังเกตก็คือจะมีเสาไฟแรงสูงที่ว่าดึงมาจากประเทศลาวนะครับ อาจจะเห็นง่ายถ้าเกิดว่าสิลงมาถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ โอเคนะครับ